สีแล้วนะคะ แต่งตัวเรียบร้อยเดี๋ยวแม่ปุ๋ยจะทำผมมัดผมก่อนนะคะ
โอเค
เช้านี้ทานข้าวเยอะๆนะคะพร้อมไหมคะ
อ่าฮะ
สู้ๆนะคะ แต่งตัวแต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยค่ะโชว์หน่อยด้านหลังของหนูแย้มเป็นยังไงผมอะค่ะ ของหนูยิ้มนะคะ ของหนูยิ้มจะเปียผมได้นะคะเพราะว่าผมยาวของหนูแย้มจะเปียไม่ได้ก็เลยมัดเอาพร้อมไหมคะ
อ่าฮะ
ชุดพร้อมชุดพร้อมโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่โรงเรียนเลยตอนนี้เราถึงโรงเรียนแล้วนะคะหนูยิ้มวิ่งไปก่อนแล้วหนูแย้มไม่ได้ไปเพราะว่าต้องทำเสื้อนะคะไม่ได้เอาเสื้อเข้าในกระโปรงให้ตอนนี้ทุกคนไปตั้งแถวตรงนู้นแล้วไปเร็วๆแย้มวิ่งเลยลูกวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย หนูยิ้มมาแล้วนี่เลยนะคะ ชุดควงธงค่ะ ใส่กระโปรงสั้นเลยนะคะวันนี้เดี๋ยวรอเพื่อนๆมากันครบแล้วก็จะตั้งขบวนแล้วก็เดินรอบโรงเรียนตรงนู้นค่ะนี่ ตอนนี้เตรียมตั้งแถวแล้วนะคะ หนูยิ้มหนูแย้มเปลี่ยนชุดแล้วนะคะเมื่อกี้โชว์เสร็จก็เปลี่ยนชุดละเดี๋ยวจะไปแข่งกีฬาที่สนามนะคะ เดี๋ยวต่อไปหนูยิ้มหนูแย้มจะมาแข่งกระโดดสูงนะคะ นี่ หนูแย้มจะเป็นคนที่กระโดดก่อนหนูยิ้มนะคะ อะไรหนูยิ้ม เย้ คนไหนกระโดดได้แล้วก็จะได้เข้ารอบต่อไปนะคะแล้วแท่งที่อยู่ตรงกลางตรงนั้นน่ะก็จะขยับขึ้นไปขยับขึ้นไปเรื่อยๆหนูยิ้มได้เข้ารอบนะคะ โอ้ย <laughs> ต่อไปหนูยิ้มหนูแย้มจะมาวิ่งแข่งทางตรงนะคะ หนูยิ้มหนูแย้มแข่งกันเลยนะคะ แล้วก็มีเพื่อนอีก มาลุ้นกันว่าหนูยิ้มหนูแย้มจะได้ที่เท่าไหร่คะทุกคน เอาแล้วมาแล้วค่ะ โอ้โหเหมือนหนูยิ้มจะนำเหมือนหนูยิ้มจะนำ เย้เก่งมาก ต่อไปหนูยิ้มหนูแย้มจะมาแข่งกระโดดไกลนะคะ หนูแย้มเริ่มก่อน ไกลอยู่นะทุกคน ต่อไปหนูยิ้ม ยิ้มแล้ว หนูแย้มนะคะได้ชิงกระโดดไกล ตอนนี้นะคะหนูยิ้ม ได้ชิงวิ่งทางตรงนะคะ ก็จะมีเกรด4เกรด5เกรด6หนูยิ้มอยู่เกรด6ค่ะ มาต่อกับงานกีฬาสีของหนูยิ้มหนูแย้มนะคะช่วงบ่าย เป็นกีฬาที่เล่นเป็นทีมค่ะ หนูยิ้มลงนะคะ อันนี้จะเป็นแบบ รวมผู้หญิงกับผู้ชาย ต่อไปมาแข่งฟุตบอลนะคะ หนูยิ้มหนูแย้มเอ้ยหนูยิ้มเล่นคนเดียวค่ะ หนูแย้มไม่เล่น ฟุตบอลเป็นแบบรวมชายหญิงนะคะ
Let's go!
ตอนนี้หนูยิ้มหนูแย้มแข่งกีฬาสีเสร็จ
แพ้ชนะฟุตซอล
เรียบร้อยแล้วนะคะ ห้องยิ้มแย้มชนะฟุตซอลเมื่อกี้แม่ปุ๋ยเห็นหนูยิ้มลงแป๊บนึงนี่
ใช่เพราะว่าโอเรนเขาไปเข้าห้องน้ำ
อ๋อ ก็เลยลงไปแทนเพื่อนเหรอคะ สรุปแล้วเป็นยังไงบ้างวันนี้สนุกไหมแข่งกีฬาสี
สนุก แข่งกับอีกห้องหนึ่งเราชนะ
แข่งคือชั้นเดียวกันกับอีกห้องหนึ่งเป็นทีม
3เขาชนะ1 มีโอกาสลุ้นถ้วยอันใหญ่
เอ้ย จริงเหรอ เขาจะประกาศเมื่อไหร่คะเขาจะประกาศเมื่อไหร่จะไปดู
ไหนชนะอีก เยอะที่สุด น่าจะตอนเย็น
อ๋อ โอเคได้เดี๋ยวรอดูนะคะ ตอนนี้ก็เป็นการประกาศผลรางวัลนะคะ ใครจะได้เหรียญอะไรใครจะได้ถ้วยบ้างนะคะ หนูแย้มได้รางวัลนะคะแม่ปุ๋ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าได้รางวัลอะไร หนูยิ้มหนูแย้มเลิกแล้วนะคะ เอ้ยได้เหรียญแล้ว มันคืออะไรล่ะคะ
เหรียญทองแดงค่ะ แต่สีชมพูค่ะ แต่ก็
กีฬาอะไรคะ
ช็อตพุทค่ะ โยนอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ เก่งมากเลย วันนี้เป็นไงบ้างกีฬาสีสนุกมากเลยนะคะขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้หนูยิ้มหนูแย้มด้วยนะคะ บ๊ายบาย